สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์นะคะ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเรื่องมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นภายใน 9 วันนี้ของชาวราศีพิจิก ผ่านพลังงานจากไพ่นะแล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ก็ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ หรือถ้าสิ่งไหนดีนะเป็นพลังงานดีๆ ก็รับกลับไป จะได้มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป แต่ถ้าอะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บไปคิดมาก แต่อาจจะระมัดระวังตัวไว้บ้างนะ ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุดนะคะ ชีวิตจะดีจะร้ายนะ ก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเองทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะจะมีเรื่องมหัศจรรย์อะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกกันบ้าง เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องมหัศจรรย์นะที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิก จะเป็นเรื่องอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเรามารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ Magician King of Cups 5ไม้เท้านะคะ Temperance อัศวินดาบ Ace of Pentacles High Priestess นะคะ 2ถ้วย 3ไม้เท้า แล้วก็ Judgment ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ แล้วก็จะมีไพ่พระพิฆเนศนะคะได เหมือนชีวิตของคุณกำลังก้าวไปสู่ความก้าวหน้านะเพิ่มมากขึ้น มีการได้ทำอะไรที่มันดูแปลกใหม่นะดียิ่งขึ้น ที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองนะคะ หรือชีวิตของคุณช่วงนี้ต้องเดินทางบ่อยๆนะต้องเดินทางไปติดต่อเจรจาการค้าการขายนะใครที่ทำธุรกิจขายสินค้าต่างๆนะคะ ช่วงนี้ดีมากๆนะขายดีมีกำไรนะมีลูกค้าเพิ่มขึ้น หรืออาจจะทำงานเป็นนายหน้านะคะที่ต้องเจรจาต่อรองนะเป็นตัวกลางในการ เจรจาเรื่องของผลประโยชน์อะไรต่างๆนะก็จะได้รับผลสำเร็จที่ดีมากๆนะคะนะมีเกณฑ์ที่จะได้รับความสำเร็จนะที่จะเกิดขึ้นนะกับชาวราศีพิจิก ช่วงนี้คุณจะมีความเฉลียวฉลาดนะคะ ช่วงนี้นะสติปัญญาสมองโลดแล่นดีมาก คิดไอเดียอะไรดีๆมากมายนะคะนะมีไอเดียดีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่เราก็ต้อง ลงมือทำด้วยนะคะคิดอย่างเดียวไม่ได้นะต้องลงมือทำคุณอาจจะเป็นเจ้าโปรเจกต์นะคะมีโปรเจกต์นั้นโปรเจกต์นี้มีเป้าหมายหลากหลายเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ถ้าเราเพียงแต่คิดแล้วไม่ลงมือทำก็มีโอกาสที่จะมันก็ยังไม่สมบูรณ์นะเราก็ต้องลงมือทำด้วยคือคุณจะได้ดีจากการลงมือทำนะคะนะแล้วก็จะมีเสน่ห์ในเรื่องของคำพูดคำเจรจานะพูดอะไรก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะวาจาศักดิ์สิทธิ์พูดจาโน้มน้าวใจคนได้เก่งพูดอะไรออกไปแล้วก็จะมีคนเชื่อถือนะนับถือในตัวเราก็พยายามพูดในสิ่งที่ดีเข้าไว้ก่อนจะพูดอะไรออกไปให้คิดไต่ตองให้ดีนะคะนะบางทีเราก็ต้องแคร์ความรู้สึกคนฟังนะใส่ใจความรู้สึกคนฟังด้วยเพราะถ้าเราพูดอะไรที่มันไม่ดีออกไปมันอาจจะกลายเป็นบาดแผลที่อยู่ในใจของคนฟังไปตลอดก็ได้นะตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยคือบางทีด้วยความที่เราอาจจะเป็นคนที่พูดตรงๆนะตรงเกินไปมันก็ไม่ดีนะคะนะก็ต้องกลั่นกรองนะประโยคของเราให้ดีคือเรามีเสน่ห์ในเรื่องของการพูดก็จริงแต่ถ้าเราใช้เสน่ห์การพูดในทางที่ไปทำร้ายจิตใจคนอื่นไปพูดว่าร้ายคนอื่นมันก็จะส่งนะผลเสียกับชีวิตของคุณก็ได้ดังนั้นใช้คำพูดในทางที่ดีจะดีกว่านะคะนะพูดดีก็เป็นศรีแก่ตัวแล้วก็จะมีความสำเร็จนะคะจากการลงมือทำนะก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าคิดอะไรดีๆก็ขอให้ลงมือทำก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็จะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือนะจากคนรอบข้างจากผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเป็นคนในครอบครัวที่คอยเป็นกำลังใจให้คุณนะเป็นหัวหน้างานนะคะเป็น พี่ๆนะที่ปรึกษาต่างๆที่เรานับถือก็ได้ที่จะคอยช่วยเหลือคอย support คุณแทบจะทุกเรื่องเลยแต่ถ้าใครแนะนำอะไรนะหรือบอกอะไรก็ขอให้คุณน้อมรับนะคะน้อมรับความคิดเห็นที่มันแตกต่างนะคนเราอยู่ในสังคมที่มันหลากหลายความคิดเห็นมันก็ต้องแตกต่างกันเป็นเรื่องธรรมดานะเราก็ต้องพยายามยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะความคิดเห็นไหนที่เราไม่เห็นด้วยเราก็อาจจะ รับรู้ไว้เฉยๆนะคะแต่ก็อย่าไปแสดงอารมณ์ในทางที่มันจะส่งสร้างความขัดแย้งนะคะเราก็ต้องรับฟังน้อมรับไว้หรืออะไรที่มันเป็นข้อคิดดีๆนะเราก็เอามาปรับใช้กับชีวิตของเราก็ได้นะเราก็ต้องรับฟัง นะฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างบ้าง อย่าอีโก้สูงเกินไปคือด้วยความที่คุณอาจจะเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองนะคะแต่เราก็ต้องรับฟังนะสิ่งรอบข้างรับฟังคำเตือนนะคะของคนที่หวังดีกับเราด้วยแล้วก็ระวังเรื่องของอารมณ์ที่มันอาจจะ แปรปรวนนะคะอารมณ์ขึ้นลงบ่อยนะช่วงนี้อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้ดั่งใจคือเราคุณเป็นคนที่ทำอะไรทำจริงมีความหนักแน่นกับสิ่งที่ทำคือคาดหวังค่อนข้างสูงพอไม่ได้อย่างหวังคือมันก็ผลงานก็ออกมาดีแหละเพียงแต่ว่าคุณอาจจะหวังไว้สูงนะสูง ลิบเลยนะคะมันก็พอไม่ได้อย่างหวังมันก็อาจจะเสียเซลล์เสียกำลังใจบ้าง แต่เราก็ต้องเข้าใจว่ามันก็มีส่วนที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะตรงนี้เราต้องระมัดระวังด้วยนะคะนะก็ขอให้ทำอะไรก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็เพิ่มความมานะพยายามนะก็จะเกิดความสำเร็จแล้วก็อย่าพยายามกดดันตัวเองทำให้เต็มที่นะคะผลมันจะออกมาอย่างไรก็ถือว่าเราทำเต็มที่นะที่สุดแล้วถ้ามันไม่สำเร็จก็ถือว่าเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ที่เราสามารถนำไปปรับใช้ในอนาคตได้แต่ถ้าเราทำสำเร็จมันก็เป็นการได้สร้างกำลังใจแล้วก็เป็นการที่จะทำให้คุณได้พัฒนาความรู้ความสามารถได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะก็จะมีโอกาสดีๆนะถูกหยิบยื่นเข้ามาหาชาวราศีพิจิกโอกาสในช่องทางการทำมาหากินใหม่ๆโอกาสในการทำเงินเพิ่มมากขึ้นนะคะนะมีโชคลาภนะที่มาจากการใช้ความรู้ความสามารถของคุณเองทำอะไรมันก็จะดีนะดีเกินคาดดีเกินความคาดหมายนะคะก็ ขอให้นะเร่งกอบโกยนะยิ่งทำก็จะยิ่งรวยนะคะช่วงนี้นะขยันได้ก็ขอให้ขยันเข้าไว้นะคะใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับความสวยความงามนะเกี่ยวกับเสื้อผ้าเครื่องประดับเครื่องสำอางนะช่วงนี้ดีมากๆหรือถ้าทำควบคู่กับสื่อออนไลน์ด้วยนะช่วงนี้เฮงปังดีมากๆนะคะหรือบางท่านอาจจะกำลังปรับภาพลักษณ์ของตัวเองก็ได้อาจจะไปเสริมสวยเสริมหล่อนะคะไป up level ความสวยความหล่อช่วงนี้นะใครที่ทำงานที่แบบว่าต้องพบเจอผู้คนเยอะแยะนะคะต้องเข้าสังคมอาจจะเป็นดารานักแสดงนะก็อาจจะมีการเสริมนะคะบุคลิกภาพของเราให้ดีมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะเพื่อ ต่อยอดกับการทำงานนะเพื่อทำให้มีงานเพิ่มเข้ามามากยิ่งขึ้นนะคะนะก็จะเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์ในเรื่องของภาพลักษณ์ที่มันดูดีนะมีคนเข้ามาสนใจคุณเยอะขึ้นรวมถึงคำพูดคำเจรจาของคุณก็น่าเชื่อถือนะน่าหลงไหลพูดอะไรไปก็มีแต่คน เชื่อนะในคำพูดของเรานะคะนะก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ในทางที่ดีมากๆแต่เราก็ต้องใช้เสน่ห์ของเราในทางที่ถูกต้องด้วยอย่าไปใช้ในเรื่องที่มันผิดศีลธรรมอย่างเช่นเรื่องของความรักนะถ้าเราโสดอยู่แล้วมีคนเข้ามาสนใจเราเขาคนนั้นมีครอบครัวมีแฟนแล้วถ้าเรารู้นะเราก็ต้องถอยห่างให้เร็วที่สุดอย่าไปสานสัมพันธ์อย่าไปมีความสัมพันธ์กับคนที่มีเจ้าของแล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหาตามมาได้นะแต่ถ้าเราไม่รู้ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้ารู้ก็ต้องพยายามดึงตัวเองออกมาให้เร็วที่สุดหรืออย่าไป หลงไหลนะได้ปลื้มกับในสิ่งที่มันเป็นความเชื่อผิดๆนะตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยใครมาชักจูงอะไรเราไปนะคะก็ต้องคิดให้รอบคอบนะโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะอาจจะมีคนเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรกับเรานะมาหลอกให้เราลงทุนนะคือเราต้องทันคนด้วยนะคะนะคิดให้รอบคอบอะไรที่มันเกี่ยวกับเงินเงินทองทองเราก็ต้อง ระมัดระวังตัวด้วยนะคะหรือถ้าคิดจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็ขอให้มีการวางแผนที่ดีก่อนมีการศึกษาหาข้อมูลก่อนไม่ใช่ลงทุนตามคำชักชวนนะเห็นเขาทำแล้ว มันได้ดีก็คิดจะทำตามโดยที่เราอาจจะไม่ได้มีความรู้กับสิ่งนั้นมาก่อนตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะก็ลงทุนในสิ่งที่เรามีความรู้ที่เรามีทักษะมีความสามารถแล้วก็เป็นความชอบส่วนตัวด้วยก็จะทำให้คุณนะทำผลงานได้ดีมากๆนะคะก็เป็นดวงชะตาที่อาจจะต้องมีสติในเรื่องของนะการใช้ชีวิตค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรแต่ถ้าเราสามารถที่จะมีสติในการทำสิ่งต่างๆได้ดีเชื่อเลยว่านะดวงชะตาของคุณก็จะพุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่ยากเลยนะคะมันเหมือนความสำเร็จกำลังรอคอยคุณอยู่แหละเพียงแต่ว่าคุณจะก้าวนะไปถึงหรือเปล่าอยู่ที่ความมุ่งมั่นตั้งใจอยู่ที่ความเพียรพยายามของคุณเองนะคะแม้ความพยายามมันก็ไม่ได้การันตีว่าคุณจะสำเร็จทุกครั้งแต่เชื่อเลยว่าความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นมันก็เกิดจากความพยายามของตัวคุณเองนะคะนะเรื่องของการงานก็จะมีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นได้รับความช่วยเหลือที่ดีนะจากคนรอบตัวจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็พยายามน้อมรับนะคะคำแนะนำคำติชมต่างๆเพื่อมาปรับปรุงแก้ไขนะให้ดีมากยิ่งขึ้นเรื่องของการเงินก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการลงทุนต่างๆลงทุนได้แต่ก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ดีๆนะคะนะแต่ก็เป็นช่วงที่จะมีรายได้ใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นจากการ ใช้ความรู้ความสามารถนะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็ขอให้รู้จักเก็บออมเงินนะเพื่อเอาไว้ใช้ในอนาคตด้วยนะคะวางแผนการเงินให้ดีเชื่อเลยว่านะคุณก็จะไม่มีปัญหาการเงินติดขัดในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะเรื่องของความรักนะสำหรับคนมีคู่ช่วงนี้นะคนมีคู่รักกันดีมากๆอาจจะมีการวางแผนอนาคตที่ดีร่วมกันนะคะนะความรักก็ดูจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีบางคู่อาจจะมีข่าวดีเรื่องของการแต่งงานมั่นหมายเรื่องของการ วางแผนอนาคตชีวิตคู่ที่ดีมากๆนะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องของความน้อยอกน้อยใจปัญหาเล็กๆน้อยๆแต่คุณสองคนก็สามารถเคลียร์กันได้นะถ้าคุณสองคนมีความหนักแน่นต่อกันเข้าใจกันดูแลเอาใจใส่กันดีแม้จะมีอุปสรรคปัญหาเรื่องของความรักเข้ามาอยู่บ้างแต่คุณสองคนก็ฝ่าฟันนะคะ อุปสรรคนะปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีสำหรับคนโสดนะก็ดูจะสดใสนะเรื่องของความรักนี่มันเหมือนได้ดั่งใจนะคะ เราอาจจะไปชอบใครคนนึงนะเขาคนนั้นก็เปิดใจนะพร้อมที่จะ ศึกษาดูใจกับเรานะคะนะรับเราเข้าไปอยู่ในหัวใจของเขานั่นแหละนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะในเรื่องของความรักก็อาจจะมีเข้ามาหลายคนให้เราได้เลือกนะคะช่วงนี้นะสวยหล่อเลือกได้เลยทีเดียวอาจจะด้วยภาพลักษณ์ของเราที่มันดูแบบมีเสน่ห์นะคะบางทีเราไม่ต้องสวยหล่อนะแค่การกระทำที่ ดูมีเสน่ห์คำพูดคำจาที่มันดูน่าฟังนะน่าชื่นชม มันก็เป็นการสร้างเสน่ห์ให้มีคนเข้ามาสนใจเราเยอะมากยิ่งขึ้นนะคะ เสน่ห์มันก็สร้างจากตัวเราเองนี่แหละนะก็จะเป็นข่าวดีนะคะของคนโสดที่มีโอกาสหายโสดสูงมากๆเลยทีเดียว ก็จะเป็นเรื่องดีๆนะเรื่องมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกนะคะ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การกระทำของตัวเราเองนะทำอย่างไรได้อย่างนั้นสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์นะคะ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks นะที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการคิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ